สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story Heaven นะคะ ช่องนี้ดิฉันตั้งใจมากๆเลยค่ะ ที่จะทำมันขึ้นมา เนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจจากตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าดิฉันมีประสบการณ์เลวร้ายหลายๆอย่าง หรือมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในชีวิตที่บางอย่างเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเกิดความสับสนในตัวเองค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ก็ไม่ได้ค้นหาหรือว่าอะไรจนกระทั่งมาพบกับ เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดตามหนังสือหรืออะไร โดยบังเอิญ แล้วมันค่อนข้างจะตรง ดิฉันคิดว่านี่คือช่องทางที่อาจจะมีคนอื่นที่ได้รับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เหมือนกับดิฉัน คล้ายๆกัน และเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวค่ะ หรือว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไปอย่างน้อย การที่เราได้ลงมือทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรายังไม่ได้ทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องงมงายหรือเรื่องเหลือเชื่อหรือเรื่องอะไร เพราะสิ่งที่จะพูดในที่นี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และมันเป็นข้อความที่ดีแน่นอนค่ะ ใน EP แรกนะคะ เราจะมา พูดถึง คุณเคยเอะใจกับชีวิตของคุณหรือไม่ นี่อาจเป็นแปดสัญญาณที่คุณคือผู้ถูกเลือกให้มาปฏิบัติภารกิจบนโลกใบนี้ ใครคือผู้ถูกเลือก แท้จริงแล้วผู้ถูกเลือกเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เขาเหล่านั้นเป็นคนที่พิเศษที่แสนจะมีชีวิตที่มีความสุขหรือไม่ หรือมีชีวิตที่เพียบพร้อม นี่จะเป็นคำถามที่หลายๆคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับลักษณะบุคลิกภาพ ชีวิต ฐานะ ชื่อเสียง ความประสบความสำเร็จต่างๆ ซึ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับการเป็นผู้ถูกเลือกเลยค่ะ การเก็บตัว การพึ่งพาตนเอง หรือการใช้สัญชาตญาณ ก็ไม่ได้ทำให้คนคนหนึ่งเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาจากเบื้องบนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณสมบัติเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งก็ตาม ในคุณสมบัติของผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือกก็คือ บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งจากจักรวาล ให้รับใช้จุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่ามนุษย์ทั่วๆไป พวกเขาเปรียบเสมือนกับนักรบแห่งสวรรค์ที่เดินบนร่างของมนุษย์ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ตั้งแต่คนเก็บขยะ ไปจนอาชีพที่มีหน้าตาทางสังคม เป็นที่เคารพตามแบบกรอบของสังคมให้คุณค่า เรามาเริ่มสังเกตสัญญาณของผู้ถูกเลือกกันนะคะ คุณหรือใครก็ตาม ที่คุ้นเคยหรือมีคุณสมบัติดังนี้หรือเปล่า พวกเขาเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง นั่นแหละที่เป็นผู้ถูกเลือกเพื่อมาปฏิบัติภารกิจบางอย่างหรือไม่ บางทีคลิปนี้ที่ดิฉันได้รวบรวม หลายๆคนที่พบเจอมาอาจจะเปิดความเข้าใจและลดความสับสนในชีวิตของคุณได้ และชี้เป้าหมายนำทางให้คุณเริ่มทำสิ่งที่คุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณได้ทำพันธสัญญาอะไรไว้กับจักรวาล และคุณยังไม่รู้ตัว ถ้าหากคุณยังไม่เริ่มทำคุณก็จะประสบพบเจอกับ เหตุการณ์แย่ๆให้คุณต้องแก้ไขไม่หยุด แต่ถ้าเกิดคุณ เอะใจและลองปฏิบัติตามภารกิจ และได้ช่วยทำตามพันธสัญญาไว้ ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณได้เจอกับอะไรที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเรามาดูกันสิคะว่าสัญญาณของการเป็นผู้ถูกเลือก ทั้ง 8 สัญญาณนี้ เกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ สัญญาณที่ 1 นะคะ คุณจะต้องมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เหตุการณ์ซึ่งนำไปสู่ประสบการณ์เฉียดตาย หรือเหตุการณ์ที่มาทดสอบคุณว่าคุณจะต้องเป็นผู้ลงมือแก้ปัญหายากๆในชีวิต และคุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ ในสิ่งที่คุณก็ไม่ได้เป็นต้นเหตุเลยสักนิด เพราะอะไรนะคะ เพราะเพื่ออยากจะช่วยเหลือคนที่คุณรัก เป็นเหตุการณ์ที่สุดแสนจะทรมานด้านจิตใจ เป็นปัญหาหนักๆสาหัสสากรรจ์ คุณต้องลงมือลงแรงและลงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น ไม่มีใครสามารถมาทำแทนคุณได้ คุณจะเจอกับเหตุการณ์ที่แทบเอาชีวิตไม่รอด หรือบีบบังคับคุณทุกทิศทาง เพื่อที่คุณจะส่งต่อความรักและความปรารถนาดีให้กับคนที่คุณรัก โดยคุณยอมเจ็บเสียเอง เพื่อเปลี่ยนทัศนคติในบางอย่างของพวกเขา การผิดหวังในชีวิต การถูกทรยศหักหลังจากคนรัก เพื่อน ครอบครัว ความล้มเหลวเรื่องการงาน ความเจ็บป่วย อย่างน้อยๆหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องพบเจอ หรือผู้ถูกเลือกบางคนนะคะ อาจจะพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พูดมาเลยล่ะค่ะ เหตุการณ์เลวร้ายนี้อาจจะเริ่มตั้งแต่คุณยังเล็ก เป็นวัยรุ่น หรือแม้แต่จนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่ เพราะอะไรนะหรือคะ คุณถูกขีดมาให้ประสบพบเจอกับการเดินทางนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันจะเป็นประสบการณ์ที่ผู้ถูกเลือก ถูกปลุกขึ้นมาค่ะ โดยใช้ศักยภาพของคุณจากแรงสั่นสะเทือนที่เขาหรือคุณประสบพบเจอ แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นใครหรือเป็นผู้ถูกเลือก มักจะพบกับความยากลำบากแสนโหดร้าย หดหู่ และเจ็บปวดที่สุด ผู้ถูกเลือกมักจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายในเส้นทางสู่ความสำเร็จของพวกเขา สิ่งที่คนอื่นประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่กับผู้ถูกเลือกนั้น เขาจะต้องทำมันหลายครั้งเลยค่ะ เขาล้มและเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ด้วยจิตใจที่ไม่ย่อท้อจึงจะได้รับความสำเร็จอย่างที่ฝันไว้ พวกเขาต้องต่อสู้มากกว่าคนทั่วไป แม้บางครั้งอาจไม่ใช่การต่อสู้ทางร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตใจที่ต้องแบกรับความกดดันต่างๆไปพร้อมๆกัน นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ฉลาดต่อการใช้ชีวิตหรอกนะคะ แต่พวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบและไม่เบียดเบียนทำร้ายคนอื่น และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะพวกเขาถูกติดตามและถูกขัดขวางโดยวิญญาณชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลา ในฐานะผู้ถูกเลือก ชีวิตของคุณถูกกำหนดให้เป็นการทดลอง ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คุณลงมาเกิดแล้วค่ะ ตั้งแต่ครอบครัวที่คุณถูกเลือกให้มาเกิด แต่อย่างไรก็ตามความยากลำบากเหล่านี้ล้วนมีจุดประสงค์นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ถูกเลือกเข้มแข็งและใช้สติปัญญาของคุณนำทาง คุณจะได้รับทักษะและข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็นในการแนะนำผู้อื่นที่กำลังต่อสู้ ดิ้นรนกับชีวิตของคนอื่นๆ ประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้รับ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นแสงสว่างนำทางสำหรับผู้คนที่หลงทาง หรือกำลังจะหลงทางไปในทางที่ผิด ให้พวกเขาฉุกคิด หรือช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากความเจ็บปวด ภายในจิตใจของเขาเองจากความคิด หรือว่าจากการกระทำต่างๆ ในลักษณะที่ความยากลำบากที่คุณต้องอดทนจากประสบการณ์ความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจ คุณจะได้ปูทางที่ราบรื่นสำหรับผู้ที่จะเดินตามรอยของคุณ ทุกๆความยากลำบาก ทุกๆการทดสอบ และทุกๆการต่อสู้ของคุณ มีจุดประสงค์จากจักรวาล มันไม่ได้สูญเปล่าค่ะ ประสบการณ์เหล่านี้มีไว้ เพื่อเป็นการส่งเสริมทางจิตวิญญาณของคุณ และมอบภูมิปัญญาที่จำเป็นให้กับคุณ เพื่อที่คุณจะนำภารกิจนี้ ซึ่งก็คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในเชิงบวก แม้ว่าคุณจะต่อสู้กับความยากลำบาก และสถานการณ์เชิงลบมากแค่ไหน แต่คุณจะมีพลังเชิงบวกในการช่วยเหลือผู้อื่น ให้เขาดิ้นรนในสิ่งที่พวกเขามีความคิด หรือตระหนักถึงการต่อสู้ในทางบวก ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงมันเสมอไป แต่คุณเป็นผู้ช่วยให้รอดและเยียวยาพวกเขาหรือเยียวยาตัวเองค่ะ คุณสมบัติข้อที่2นะคะ คุณมักถูกเกลียดและถูกรักโดยไม่มีเหตุผล ทุกอย่างเป็นพลังงาน ซึ่งประกอบไปด้วยพลังงานลบและพลังงานบวก คนส่วนใหญ่ในโลกปัจจุบันมักเกลียดชังผู้ถูกเลือก นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นคนชั่วนะคะ แต่ในตัวพวกเขามีวิญญาณชั่วร้ายชักใยให้รู้สึกแบบนั้น พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังถูกครอบงำอยู่ ความจริงนี้กำลังเกิดขึ้นมากมาย เกินที่สายตาของเราจะรับรู้ได้ คนประเภทนี้มักมีคลื่นความถี่ที่ต่ำ คือคลื่นแห่งความเกลียดชังอยู่ในตัว ซึ่งยากที่ผู้ถูกเลือกจะจัดการได้ คนที่เป็นผู้ถูกเลือกส่วนมาก มักเป็นคนที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงเช่นกันค่ะ ซึ่งก็คือมีพลังบวกสูงนั่นเอง ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นที่รักของคนแปลกหน้าไปโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่นพวกเขาก็อาจจะแปลกใจเหมือนกัน เพราะผู้ถูกเลือกมักเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและมีความเป็นธรรมชาติจริงใจ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคนจึงรักคุณ คนที่ไม่ได้รักคุณแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำผิดอะไรก็ตาม สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณงง คุณจริงใจมาก คุณเป็นคนจิตใจดี เหตุผลก็คือ ความดีโดยธรรมชาติของคุณเป็นแสงสว่างที่ส่องออกมาจากภายใน มันอาจทำให้ใครบางคนไม่สบายใจได้ เหมือนกับว่าแสงสว่างของคุณกำลังส่องความมืดมนในตัวของพวกเขา และพวกเขาก็รู้สึกอับอายอยู่ข้างในใจค่ะ ที่พวกเขาไม่อาจจะมีหรือเป็นแบบคุณโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ได้เสแสร้งอะไร ดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องไปใส่ใจหรือกังวล คุณมีหน้าที่เติบโตทางจิตวิญญาณต่อไป โดยที่แสงสว่างภายในของคุณก็จะยิ่งสว่างมากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่หลายๆคนก็จะยังรักคุณต่อไป คุณต้องเข้าใจว่าหากใครมีปฏิกิริยาเชิงลบ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยแม้แต่น้อย แท้จริงแล้ว ปัญหามันเกิดมาจากภายในตัวของพวกเขาเอง ดังนั้นคุณ อย่าพยายามให้ความกังขา ความกังวลใจ อย่าพยายามที่จะทำให้ใครเขามาชอบคุณ ในสิ่งที่คุณไม่ได้ไปทำอะไรผิดให้กับเขา มันเหนี่ยวรั้งการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ มาลดแสงของคุณ คุณเป็นคนที่น่าทึ่ง จงเชื่อและไว้วางใจในจักรวาลที่จะอยู่เคียงข้างคุณ คุณได้รับการนำทางและปกป้องจากเบื้องบนค่ะ อย่าได้กังวลใจอะไรอีกเลย กับคนที่ไม่ได้เข้าใจคุณ ขอให้คุณส่องแสงสว่างต่อไป เพราะคุณมาอยู่ที่นี่ โอบรับประสบการณ์ ด้วยจุดประสงค์อันลึกซึ้ง คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทุกสิ่งในชีวิตกำลังถูกเปิดเผยตามแผนที่สูงกว่า อย่างที่ถูกเรียกว่า Light Worker คนที่นำแสงสว่างและความรักมาสู่โลกค่ะ สัญญาณข้อที่ 3 นะคะ คุณไม่เข้ากับระบบใดๆ คุณจะไม่พอใจกับกิจวัตรเดิมๆ ในขณะที่บางคนพยายามสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน คุณมักมีคำถามในบางครั้งกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ การเกิดมาบนโลก การทำหน้าที่ต่างๆของธรรมชาติ คุณจะไม่พยายามเดินตามใคร หรือระบบของสังคม กรอบสังคมใดๆ ที่พยายามยัดเยียดว่าความสำเร็จต้องเป็นแบบไหน เท่าที่มนุษย์ทุกคนพยายามดิ้นรนไขว่คว้าให้เป็นเหมือนๆกัน เมื่อสังคมส่วนใหญ่บอกให้คุณทำสิ่งนี้ คุณมักทำตรงข้าม และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน กลุ่มคนพวกนี้หรือคุณมักจะกระหายความบริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติที่แท้จริง หรือจักรวาล ในขณะที่สังคมกำลังขับเคลื่อนและเดินตามกันไปโดยผู้คนมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น ชิงดีชิงเด่น เป็นไปในทิศทางเดียวกันเหมือนฝูงแกะ ผู้ถูกเลือกจะหันไปในทิศทางอื่น ซึ่งพวกเขาจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนคนส่วนมาก คุณมักเลือกทำตามเสียงหัวใจของคุณ คุณจะไม่มีความคิดที่จะปฏิบัติตามและติดตามฝูงชนใดๆ ความคิดที่จะปรับตัวและปฏิบัติตามบรรทัดฐานของสังคมส่วนใหญ่ มันไม่ใช่ตัวคุณทั้งหมดซะทีเดียว คุณรับรู้ว่าชีวิตได้ให้อะไรที่มากกว่าและมีค่ามากกว่านี้ คุณจะไม่ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมา คุณจะตระหนักดีว่าโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ไม่ธรรมดา และมีอะไรพิเศษที่ให้คุณค้นพบ คุณเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ โดยรู้ว่าเส้นทางที่คุณเลือกนี้ จะกำหนดรูปแบบชีวิตของคุณที่ไม่ค่อยเหมือนกับสังคมทั่วไปส่วนใหญ่ที่เขาต้องการ การเดินทางของคุณอาจเต็มไปด้วยความท้าทาย อาจมีหลายคนที่ถูกเรียกหา แต่มีไม่กี่คนที่ถูกเลือกนะคะ เพราะเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะอะไรนั่นหรือคะ เพราะผู้ที่ถูกเลือกเป็นคนที่ยืดหยุ่นที่สุด และเข้มแข็งในการต่อสู้ที่ยากที่สุดค่ะ คุณเชื่อในความเท่าเทียมกันของทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่บนโลก ดังนั้นคุณจึงเคารพกับทุกสิ่งที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือธรรมชาติ สัญญาณข้อที่ 4 นะคะ คนที่ถูกเลือกเป็นธรรมชาติมาก คุณจะรับรู้อยู่เสมอและมีแนวโน้มที่จะรับรู้ว่าเมื่อใดที่บางสิ่งกำลังเริ่ม หยุด หรือเกิดขึ้น ดวงตาที่ 3 ของคุณทำงานอยู่เสมอ นั่นจึงเป็นเรื่องยากที่จะหลอกผู้ถูกเลือกได้ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์แบบเพื่อน คนรัก ครอบครัว ดวงตาที่ 3 ของคุณเปิดอยู่ และคุณก็รู้อยู่ในใจลึกๆว่า ใครกำลังโกหกคุณ ตามสัญชาตญาณของคุณ คุณมีความจริงใจโดยธรรมชาติอันเป็นเนื้อแท้ของคุณอยู่แล้ว และคุณไม่สามารถเสแสร้งเป็นคนที่ไม่ใช่ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง คุณจะรู้สึกว่าอยากจะถอยห่างออกจากสถานการณ์นั้นหรือผู้คนนั้นๆ มากกว่าการเสแสร้งต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะเชื่อใจกับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์และก็ไม่มีความจริงใจ ไม่ว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องวัตถุมากเกินไป สนุกกับการเผยแพร่ข่าวลือ ให้ร้ายคนอื่น หรือด้อยค่าคนอื่น คุณจะรู้สึกไม่คลิก ไม่อยากคลุกคลีกับคนเหล่านั้น คุณมีความสามารถพิเศษในการตรวจจับความไม่จริงใจของผู้อื่น เหมือนกับว่าพรสวรรค์นี้มันติดตัวคุณมาโดยธรรมชาติ ลักษณะข้อที่ 5 หรือสัญญาณข้อที่ 5 นะคะ ผู้ที่ถูกเลือกจะชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมากกว่าการอยู่กับคนที่หลอกลวง โกหก หน้าไวหลังหลอก นั่นไม่ใช่เพราะผู้ถูกเลือกไม่รู้จักวิธีจัดการกับคนพวกนั้นนะคะ ผู้ที่ถูกเลือกมักมีวิธีที่ประนีประนอมค่ะ และให้เกียรติกับคนหลายประเภท หรือแม้แต่สถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต แต่พวกเขาเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะพวกเขารู้สึกว่าการอยู่กับบุคคลประเภทที่กล่าวมาข้างต้น เขาถูกดูดกลืนพลังงานจนหมดแรง และไม่เติบโตทางจิตวิญญาณ เขาอยากนำคลื่นพลังเชิงบวกไปช่วยเหลือผู้คนอื่นๆ ซึ่งทำได้มากมายกว่านี้กับการที่มาจมจ่อมกับคนที่มีพลังงานลบ เพราะพรสวรรค์ที่พวกเขาได้เจอประสบการณ์และได้รับภูมิความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายๆ คนมองคุณว่าดูเป็นคนฉลาดเกินเหตุหรือวัย หรือโตเกินกว่าเหตุกว่าวัย มี มีความคิดเกินกว่าวัยของคุณ ไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่าคุณเป็นคนสะอาดตามธรรมชาตินั่นเอง สัญญาณข้อที่ 6 นะคะ ทุกที่ที่คุณไป คุณจะรู้สึกเหมือนคุณถูกจับจ้องจากสายตาผู้คนมากมาย พวกเขาจ้องมาที่คุณจนคุณรู้สึกเหมือนเป็นเป้านิ่ง คุณพยายามที่จะบอกว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่คุณก็สังเกตหลายๆ ครั้ง คุณรู้ว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง นี่คือส่วนที่ยากอีกส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ถูกเลือก เพราะคงไม่มีใครที่จะถูกมองเป็นเป้านิ่งโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัด ทั้งๆที่คุณอาจแต่งตัวธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเป็นจุดเด่น ไม่มีความพิเศษที่สะดุดตาหรือเป็นจุดสนใจ แต่คุณกลับมีออร่าดึงดูดผู้คน เพราะพวกเขาจะรับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างที่มันมีอยู่ในตัวคุณ และนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมพวกเขาจึงหันมาสนใจคุณค่ะ ลักษณะข้อที่ 8 นะคะ คุณมีความศักดิ์สิทธิ์และความดีในตัวคุณ มันอาจเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผู้คนจำนวนมาก เพราะวิธีการของคุณที่แสดงออกมา มันไม่ใช่วิธีการสร้างอัตตาหรือระบบสังคมที่คนส่วนใหญ่ทำตามกันมา คุณไม่ดูถูกใคร และคุณเคารพทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ถูกเลือกจะตระหนักถึงความเมตตาและปกป้องสัตว์ทุกชนิด ถ้าคุณตระหนักรู้และนี่คือนิสัยอย่างหนึ่งของคุณที่ต้องคอยช่วยเหลือสัตว์เท่าที่คุณจะทำได้ เจ็บปวดแทนพวกเขา ถ้าคุณมีสัญชาตญาณเหล่านี้ จงรู้ไว้เลยค่ะ หนึ่งในคุณลักษณะของผู้ถูกเลือกจะมีคุณสมบัติข้อนี้ คุณจะทนเห็นสัตว์ถูกทำร้าย ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากการกัดกันหรือว่ารังแกจากผู้คนไม่ได้เลย คุณจะเห็นอกเห็นใจ เจ็บปวดตามและอยากจะเข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่าสัตว์ทุกชนิด พวกมันเป็นรูปแบบชีวิตทั้งหมดของจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวของจิตสำนึกดวงเดียวกัน คุณจะค่อยๆลดการทานเนื้อสัตว์ลง จนในที่สุดอาจหันไปทานพืชผักแทนนะคะ เพราะคุณไม่อยากเอร็ดอร่อยบนความทุกข์ทรมานของผู้อื่น สิ่งนี้มันจะเป็นความคิดของผู้ถูกเลือกอยู่เสมอ สัญญาณข้อที่ 8 นะคะ สัญญาณสุดท้าย หากคุณเป็นผู้ถูกเลือก คุณจะมีความรู้สึกราวกับว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างที่บอกผู้คนให้ตื่นจากโลกที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ทั้งนี้เพราะคุณได้ตื่นรู้ถึงสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ความสงบ เรียบง่าย ความสุขที่ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม ความเบียดเบียนและอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นคุณจึงอยากรับผิดชอบที่จะส่งมอบข้อความ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถช่วยปลุกผู้คนที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น และนำทางพวกเขาไปยังสิ่งที่ถูกต้องในชีวิต เพื่อที่เขาจะได้พบเจอความสงบเรียบง่าย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเหมือนที่คุณได้เจอ นี่เป็นที่สุดของความรับผิดชอบที่สำคัญของผู้ถูกเลือก แม้ว่าความรู้และภูมิปัญญาของคุณจะดูแปลกๆ จากบรรดาคนส่วนมากที่คุณพบเจอและมีปฏิสัมพันธ์ด้วย นั่นเป็นเพราะพวกเขามีความถี่ของจิตสำนึก หรือคลื่นความถี่ของไม่ตรงกันกับคุณค่ะ ถึงแม้คุณจะพยายามผลักดันพวกเขาไปสู่หนทางแห่งความชอบธรรม แต่พวกเขาจะวิ่งหนีจากคุณ คุณพยายามปลุกพวกเขาให้ตื่นจากความฝันแห่งโลกมายาบนโลกนี้ ให้เขามาเจอกับโลกที่แท้จริง โลกที่ เป็นธรรมชาติ บางคนไม่ยอมตื่น บางคนปิดหู บางคนปิดตา ไม่รับรู้ ไม่รับฟัง บางคนด่า ตำหนิ บางคนอาจเลิกคบค้าสมาคมกับคุณไปเลย คุณอย่าได้วิตกกังวลหรือล้มเลิกความพยายามอันนี้นะคะ นั่นเป็นเพราะความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ และของเขาไม่ตรงกัน และคุณ มา ปฏิบัติภารกิจนี้เพื่อที่จะปลุกการตื่นให้กับเพื่อนมนุษย์ของคุณในโลก ใบนี้ให้เขารู้สึกความสุขสงบที่แท้จริง ถึงแม้ว่าคุณจะเจอกริยาที่เขาแสดงต่อคุณในเชิงลบ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทั้งที่มันสวนทางกับความตั้งใจดีของคุณ ขอให้คุณอย่าล้มเลิกความปรารถนาดีที่มาจากจิตใต้สำนึกเนื้อแท้จิตของคุณ ขอให้คุณทำหน้าที่นี้ของคุณต่อไป หน้าที่ที่จักรวาลมอบให้คุณ คุณเป็นคนดีอย่างแท้จริง แม้ว่าคุณจะเคยถูกทารุณกรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณเลือกที่จะแสดงความเมตตาและการกระทำที่เห็นแก่ผู้อื่น เพราะว่าคุณมีหัวใจบริสุทธิ์ที่แท้จริง ความปรารถนาโดยธรรมชาติของคุณที่นำความสุขมาสู่ผู้อื่น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงเป็นผู้ถูกเลือก และคุณ จึงมาทำหน้าที่นี้ คุณมักจะทำให้ผู้อื่นมีความสุขโดยธรรมชาติ ความพยายามที่คุณทำเช่นนี้ แม้จะเป็นเหมือนการให้มากกว่าที่ควรจะเป็น นั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยค่ะ นั่นเป็นความรักที่แท้จริง ในการช่วยเหลือผู้อื่นที่ฝังแน่นอยู่ในตัวของคุณ ในความเป็นคุณ บางคนอาจใช้ประโยชน์จากธรรมชาติของการให้ของคุณ แต่คุณก็ยอมให้มันเกิดขึ้น เพราะคุณเป็นผู้ให้โดยกำเนิด คุณจะเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและจริงใจต่อตัวเองมากที่สุด คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่น แม้ไม่ได้รับผลตอบแทนก็ตาม คุณจะให้อย่างไม่เห็นแก่ตัว คุณจะให้อย่างไม่หวังผล ตัวนี้เป็นข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า คุณมาที่นี่เพื่อตั้งใจจะสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ หมดแล้วนะคะ 8 ลักษณะหรือสัญญาณของผู้ถูกเลือกค่ะ ซึ่งคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะตรงกันกับหลักพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นนะคะ ที่ศาสนาจะค่อยๆเกิดขึ้นมาในยุคกลาง ยุคต้น ยุคปลาย และจะมีผู้ที่มาทำหน้าที่แทน กลุ่ม พระภิกษุหรือใครก็ตาม เพื่อที่จะมาทำให้โลกของเรานั้นดีขึ้น ลองมาต่อด้วย EP หน้านะคะ เราจะมาดูว่า Light Worker เขามีหน้าที่แล้วมีสัญญาณเป็นแบบไหนบ้าง ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ